สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของวันนี้กันเลยนะครับ หอยเชลล์ฮอกไกโดนะครับ แล้วก็กุ้งแชบ๊วย ไซส์จัมโบ้เลย ไป ลุย และอีกครั้งหอยเชลล์ฮอกไกโด กุ้งแชบ๊วย และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ2เมนูที่โคตรง่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ เมนูที่1หอยเชลล์ผมจะเอาไป ย่างเนยกับโชยุนะครับ เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย และเมนูที่2ผมจะเอาเจ้ากุ้งเสียบไม้ย่างเกลือนะครับ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกัน เริ่มจากการแกะหอยเชลล์แล้วก็ล้างข้างในก่อนนะครับ เอ็นหอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลากรีดก็คือใช้มีดกรีดแล้วก็พยายามเอาด้านโค้งเข้าไปในทางฝาของเปลือกหอยครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเนื้อมันเยอะ ทำอย่างนี้ นี่นะครับ ล้างน้ำให้สะอาด เพราะในส่วนตรงนี้มันจะมีทรายอยู่เหลืออยู่เยอะนะครับ ค่อยๆล้างไป ประมาณนี้สีขาวขึ้นเยอะเลย จากนั้นให้เพื่อนๆตัดตรงส่วนที่เป็นท้องของหอยเชลล์ออกนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาอย่างนี้เลย นี่ แล้วก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง จากนั้นผมจะตัดแบ่ง ดูความหนาของเนื้อมันเด็ก นี่ จะได้พอดีคำนะ ต่อไปล้างกุ้งนะครับ ก็ วิธีการล้างกุ้งก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ใช้มือล้างมันหน่อยโอเค แค่นี้โอเค แล้วจากนั้น เติมสาเก ลงในเจ้าหอยเชลล์นิดนึงนะครับ อันนี้เตรียมพร้อมย่างแล้ว ผมก็จะเอาไส้กลางของกุ้งออกนะครับ ข้อสุดท้ายของกุ้งนะครับ นับ 1 2 3 แล้วก็เอาไม้จิ้มฟัน ผมจะใช้ไม้จิ้มฟันอย่างนี้ แล้วแทงเข้าไป ลึกๆหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา นี่ ค่อยๆดึงนะครับ อย่าดึงแรงนะ เดี๋ยวมันจะขาด นี่นะครับ ที่ผมดึงออกเพราะว่าบางทีมันจะเป็นทรายๆอยู่ข้างในนะ กินเข้าไปแล้วบางทีมันจะไม่ค่อยอร่อยนะ จากนั้นผมจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ในการแทงตัวกุ้งให้เป็นตัวตรง แล้วก็พยายามดึงตัวกุ้งให้มันตรงๆหน่อยเนาะ นี่โรยเกลือประมาณหยิบมือหนึ่ง โอเค จากนั้นใส่เนยลงไปประมาณ1/4ของช้อนชานะครับ ก็เติมโชยุลงไปนิดนึง เสร็จ กินแล้วนะครับ หวาน หอม บอกเลยนะครับ ทำง่ายมาก ต่อไปเดี๋ยวมาลองกุ้งกันนะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวผมจะกินเปล่าๆก่อนนะครับ ดูมันกุ้ง หวานมาก ดู ต่อไปเดี๋ยวผมจะจิ้มแบบ seafood นะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็กินกับข้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย